โยโย โยโยร้องผมดูดูดาลูก
ค่ะ นักเรียนคะ เรื่องนี้ นะต่อมานะคะ วันนี้ทำทักษะการคิดทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูไม่มีเวลานะคะ คุณครูอัดคลิปตอนเช้า แล้วก็ปล่อยออกให้นักเรียนทำนะคะ
แล้วเพราะว่าว่าสถานีเป็นสบายทางดูคือเป็นในมันก็เป็นเวลา
คำสั่งบอกว่าเป็นการจัดหมวดหมู่ข้อมูลคำอะไรเอ่ย คำสั่งบอกว่าเขียนคำลงในช่องว่าง ตามหัวข้อที่ระบุ อันแรกคำที่น่ามหัศจรรย์ชวนพิศวง คือ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าคำเป็นตะงึดนะนักเรียน ผู้ปกครองช่วยได้ แต่ไม่ให้เขียนให้นะคะ เขียนใส่กระดาษให้นักเรียนดู เขียนผิดก็ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวครูจะช่วยแก้ให้นะคะ แต่ต้องส่งมาให้ดูนะ ไม่ส่งมาให้ดูแก้ไม่ได้ คำที่น่ากลัว อย่างเช่นงู นอกจากงูอะไรที่น่ากลัวอีก คำที่น่าอร่อยอร่อย อีหยังเป็นตาแซ่บอีกป่ะเนี่ย นะคะ อย่างนี้นะ ผู้ปกครองช่วยได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตางึดเด็กคนนี้ห่อได้ อุ้ยน่ากลัวก็คืองู เป็นตาแซบน่าอร่อยอร่อยก็คือเป็นตาแซบก็คือไอศครีมนะคะ เติมลงมานะลูก